รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเวลาไม่มีวันหยุด อาจจะชุดเรี่ยวแรงก้าวไป แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุด คนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย True Leasing Greenery Resort Scenical World
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มากกว่าเที่ยวมาเที่ยวสักไกลเลยครับ
ะ
วันนี้พิธีกรร่วมเยอะด้วยแนะนำกันก่อนเลย
ค่ะ
มีคุณอ๋อ คุณอาร์ม
สวัสดีครับ
คุณเอี๊ยง
ครับ
และผมคุณอิฟนะครับ <laughs> ชิบจิตนิยมนะครับปกติคุณเอี๊ยง
ครับ
เราเดินทางไปต่างประเทศทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่พี่
นานๆทีจะมีโอกาสมาถ่ายทำในประเทศ
ครับ
แต่ว่ามาที่แล้วไม่ถ่ายไม่ได้นะ
อืมมานิดเดียวเองด้วย
เมืองไทยมีดีกว่าเยอะแยะมากมายวันนี้เปรียบเทียบให้เห็นว่าเรามีโอกาสมาเที่ยวเมืองไทย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ไกลไม่ไกลครับแค่สระบุรีเลี้ยวขวา
นิดเดียวแล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบนึง
ขับมาสักกี่กิโลคุณอ๋อ
โอ้ยไม่รู้สึกตัวเลยค่ะเพราะวันนี้นั่งรถมาแบบสบายแล้วก็หลับแล้วก็เนี่ยยังไม่ตื่นดีเลยค่ะ
มันรู้สึกตัวนะ พูดถึงรถเรามาด้วย
อือหือ
True Leasing
ค่ะ
ครับ
รถเบนซ์อย่างดี
ค่ะ
10 ที่นั่ง
ครับ
สวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะลึกรายละเอียดว่ารถนี้มีดีอย่างไรทำไมเราต้องใช้บริการของ
ใช่
True Leasing มาที่นี่นะครับสวยงามมากโหมาที่เราสวยงามนะเห็นอะไรก่อนเลยคุณอ๋อเมื่อกี้
เห็นน้องหมีอะดีใจแบบว่าดีใจมาก ยังไม่ทันลงเลยแบบว่ายืนอย่างนี้แล้วอะค่ะ
นั่นแหละผมเลยมาเปิดหน้าตรงนี้ เพราะจะได้แยกออกว่าใครเป็นใคร
<laughs> ไม่ใช่พี่ชิปขาคือเนื่องจากเราเดินทางต่างประเทศกันมาเยอะ
ครับ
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 เมื่อกี้พอถึงปุ๊บจอดปุ๊บ ลืมไปเลยว่านี่คือกำลังพามาเที่ยวเมืองไทย
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าเห็นลักษณะของการ decoration ต่างๆเนี่ยยังรู้สึกว่ามันดูออกสไตล์เป็นฝรั่งฝรั่งเนาะแต่ว่าพอเห็นหมีสีสันสดใสอย่างเงี้ยเรากลับรู้สึกว่าดูอบอุ่น
บรรยากาศ สวยงามจริง น่ารัก
มีความรู้สึกดูแบบน่ารักอะ่ะแต่วันนี้พี่ชิปจะพาเรามาเที่ยวมากกว่าตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ผมขึ้นมาครั้งแรก เพราะว่าที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี่เลยครับ
นี่เรามี เจ้าหน้าที่นี่เลย
อ๋อ
ปรมาจารย์ชื่อว่าคุณอาร์มมีกี่โซนกันยังไงแบ่งยังไง
ตรงนี้จะมีทั้งหมด 3 โซนนะครับ
3
ค่ะ
ก็จะเป็นโซน Splash World ก็คือจะเป็นสวนน้ำแล้วก็จะเป็น
โซน ครับ
อ๋อ
โซน Life Park ตรงนี้จะเป็นแนว adventure ผจญภัย
adventure
ใช่
โอ้
อ๋อ
เห็นว่า
ยนี่เลย
แล้วก็
มีพวก extreme ด้วยนะ
พี่ชิปชอบ
ใช่
เมื่อกี้เห็นเขาเหวี่ยงกันบนอ่ะ
ใช่ครับผม
เห็นไกลๆเลยนะ
ตรงนั้นเลยครับ
เห็นว่าคุณเอี๊ยงจะขึ้นไปเนี่ย
เออผมเหรอพี่ชิปเอ๊ะถามผมก่อนเนี่ย
กล้าๆหน่อยกล้าๆหน่อย แต่เรามีทีมงานที่มาร่วมกับทีมงานเราด้วยนะ
ใช่ใช่
วัยรุ่นวัยรุ่น
เราบอกยินดีที่จะพิสูจน์ความอลังการความเป็น extreme ความตื่นเต้นเร้าใจของ
ค่ะ
Scenical World นะครับ
น้องๆเขาบอกว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าขีดความเสียวของที่เนี่ยสูงแค่ไหน
ใช่
เขาอยากจะลอง
งั้นก็ให้ทางนี้เนี่ยคุณอานช่วยจัดให้เต็ม max เลยนะคะเพราะว่าทีมงานของเราเนี่ย
ได้ ได้ครับ
ใช่
จ้าบมาก
ดูป่านชานะครับบางท่านอาจจะรู้จัก Scenical World นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Greenery นะฮะ
ค่ะ
ครับ
กิจการโรงแรมจิปาถะก็ที่นี่ก็ใหญ่โต
ครับ
เขายิ่งใหญ่เนาะ
พื้นที่ เท่าไหร่รู้ไหมลองเดาด้วยสายตาดูคุณอ๋อ
น่าจะ
เกิน100 ไร่
60-70 ไร่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่
โอ้เหรอ
ดูถูกอย่างแรง
อ๋อเหรอเหรอนี่ก็ไม่ใหญ่แล้วเหรอ
โอ้130 กว่าไร่
คุณพระ
เฉพาะตรงนี้ตรงเดียวนะ
เฉพาะตรงนี้เหรอคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเวลาพูดเปิดหน้าจอน้อยเพราะว่าเราต้องเดินเที่ยวมันไกลมากมันกว้างขวางมาก
อ๋อค่ะเดี๋ยวขอวีลแชร์ด้วยนะ
ไม่ใช่
ใครจะนั่งดีคะ
เป็นหน้าที่ของคุณอาร์มเลยถ้าไม่ไหวบอกนะ
อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุณอาร์มจะมาอุ้มให้
โอ้โห
ไหวไหมไหวไหม
ไหวครับ
ดู
ถ้าไหวแล้วอุ้มเลย
คุณอาทำได้อย่างเงี้ยไหว
ไหวครับไหวครับ เรามาถึงแล้วครับนี่คือน้องอ๋อ
ดีใจค่ะ อย่างนี้เลยไหมพี่ชิมเพราะว่าอยากเล่นมาก
นี่ โอ้ละ
คือจะบอกว่าทำงานเยอะเดินทางเยอะจนลืม feel แบบนี้ไปแล้วอะ
โอ้โหสุดยอด
แต่เวลาที่มาเห็นอะไรแบบนี้คือความเป็นเด็กมันจะโผล่ออกมา
มาที่เนี่ย Splash World เนี่ย
ค่ะ
ลดความอ้วนได้จริงๆนะ
ไป
ต้องถามเขาก่อนว่าลดความอ้วน
เพราะว่า ใช่ไหม
ใช่
ได้ไหม
มันเป็นน้ำนี่สนุกสนาน
ใช่ครับผมได้เหมือนเป็นการออกกำลังกายไปในตัวครับแล้วก็
ใช่
แต่ละเครื่องเล่นนี่คือต้องใช้แรงในการเดินขึ้นไปด้วยนะครับผม
อ๋อเหรอคะ
ใช่แล้วก็ถึงค่อยไหลลงมาตามสไลเดอร์ซึ่งมีความยาว
เหรอ
อ๋อที่มันจะวนๆม้วนๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ฟังดูดีตอนขึ้น
โอ้นะ
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตถามนิดนึง
ครับผม
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเล่นได้เนี่ย Splash World เนี่ย
นั่นสิ
เริ่มเราจะให้เริ่มเล่นได้ตั้งแต่อายุประมาณ8
ครับ
ขวบ7 ขวบ
อ๋
อ๋อผ่าน
จนถึงผู้ใหญ่เลย
อ
ใช่
มีคนคอยดูแลตลอดไหม
เฮ้ยอันนี้มันผ่านเยอะนะ
มีครับเราจะมีการ์ดคอยดูแลอยู่ใช่แต่
มีการตลอดเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
คือดีๆคือตรงเนี้ยเราชาร์จจริงๆคือตามความสูงของน้อง
ครับ
โอ้ย
อ๋อ
140 ไปแล้วเนี่ยคือไม่มีปัญหา
โอ้ยผ่าน
ผ่านพี่อ๋อได้พี่อ๋อได้
แต่เรื่องสำคัญนะ
ความสูงเนี่ยเหรอคะ
เวลาเราเข้ามาเนี่ยทั้งความสูงทั้งรายได้ด้วย
ค่ะ
<laughs> คือคนอยากรู้แหละ
อืม
ว่าถ้าหากเข้ามาเนี่ยตั๋วราคาอะไรยังไงฮะ
ได้ครับ
ครับ
ตรงนี้สำหรับสวนน้ำเลยนะครับผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ท่านละ890
ครับ
บาทครับ
890 บาท
อ๋อ
เฉพาะสวนน้ำใช่ไหม
ใช่เฉพาะสวนน้ำโซนนี้เลยส่วนเด็ก680
เหรอ
บาท
ครับ
ค่ะ
ครับ
ชาร์จตามความสูงของน้องได้
อ๋อตามความสูง
ใช่แล้วก็ senior ผู้สูงอายุตั้งแต่65
ครับ
ปีขึ้นไปก็คือ680 บาทเช่นกันครับ
อ๋อเหรอฮะมันมีราคาแบบเหมารวมทั้งหมดเลยไหมฮะว่าเที่ยวทุกที่ทุกแห่งเล่นได้ทุกจุด
แต่ว่า
มีเช่นกันครับผม
มีโปรโมชั่น
ตรงนี้จะมีเป็นโปรโมชั่นก็คือ2โซนบวกกัน
ครับ ครับ
ครับ
Life Park กับ Splash World ตรงนี้จะเป็นที่นิยมมากก็คือ
ค่ะ
อ๋อ
ผู้ใหญ่อยู่ที่ท่านละ 2,000 บาทครับผม
โอ้2,000 บาท
ใช่
แต่คุ้มค่านะ
คือแล้ว
คุ้มมาก
คะ
ทั้งวันเลยนะตั้งแต่เปิดยันปิดเลยป่ะฮะ
ใช่ครับเปิด
เอาเปิดกี่โมงเปิดกี่โมง
10 โมงครับปิด
ครับ
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นเลย
เพราะมันไม่ได้มีแค่สวนน้ำมันมีสวนสนุกมันมีที่ทานอาหาร
ใช่
มี souvenir
มี ที่ช้อปปิ้ง
ใช่ครับ
จริงๆ อย่างเวลาที่เราไปต่างประเทศอะค่ะ การเข้าสถานที่แต่ละที่เขาก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันแต่บางที่เขาก็แยกเป็นจุด
ครับ
ครับ
ทำให้เราจะต้องไปเที่ยวแยกๆกัน
ใช่ใช่
แต่อันนี้เหมือน all exclusive เลย
แล้วมีโรงแรมด้วย โรงแรมกรีนเนอรี่
คือเหนื่อยก็ไปนอนได้
ใช่แล้วโรงแรมนี่เป็นแพ็กเกจโรงแรมขาย
มีครับเป็นแพ็กเกจก็คือของทั้ง
ครับ
Greenery และโบทานะครับก็คือ
ครับ
จองห้องพัก
ค่ะ
มีโปรโมชั่นได้สวนน้ำด้วยครับผม
โอ้ย
ครบวงจร
ใช่ครับ
เรียกว่ามาที่ที่เดียวคุ้มเลยนะครับ
แล้วทำไมเราจะต้องทำให้มันยุ่งยากเราก็พักเลย แล้วเราก็มาเล่นสวนน้ำไปเลย
ก็ต้องอย่างนั้นเลย
สวนสนุกเลยอ่ะ
ใช่เลย
เนี่ยคุณเองก็จัดทริปนี้มาเป็นพิเศษ
โอ้ย
แล้วจะได้เห็นหมด
รู้สึกมีความสุขมากเลยอยากเข้าไปแล้วอ่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวเชิญเลยครับ
เตรียมชุดมาเปล่าเนี่ย
นี่เลย
ต้องเตรียมชุดอะไรมาไหม
ถอดมาได้เลย
ตรงนี้นะครับ
ครับ
สวมใส่ก็คือขอให้เป็นชุดที่เกี่ยวกับการว่ายน้ำเป็นชุดว่ายน้ำเลยจะถูกต้อง
อยู่ข้างในแล้วค่ะ
อ๋อ
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยนะครับผม
ได้เลยค่ะ
เชิญท่านผู้หญิงครับ
งั้นเชิญเลยครับ
เรียนเชิญท่านผู้ชมเราไม่ได้แค่จะได้เล่นความสนุกอย่างเดียว เราจะได้ออกกำลังกายกันด้วยเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเราจะมีจุดที่ให้เรานั่งห่วงยาง
ใช่
4 คน
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
5 คน
อามาอธิบายหน่อย
ยังไงอ่ะ
ยังไงเนี่ย
ตัวนี้เป็นห่วงยางครับสำหรับที่จะใช้เล่น 4 ท่าน
ค่ะ
อ๋อ
4 ท่านตรงนี้คือแต่ละท่านนั่ง
อ๋อ
นั่งอยู่ตรงริมแล้วนะครับ
เอาก้นนั่งลงไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นที่วางขาเท้า
อ๋อเอาเท้าเสียบลงมาในนี้
มันหนักไหมเนี่ย
ประมาณ 5 โลเบาๆครับผม
ชิบ
แล้วต้องขึ้นไปเองเลยเหรอฮะ
ใช่
แบกขึ้นเองด้วย
ลูกค้าต้องแบกขึ้นด้วยเป็นการออกกำลังกายด้วยเลย
อ้าว อ๋อแบกเอง
มาคนละข้าง
ไหวไหม
1 2 3ถู
โอ้แล้วเก่งนะเนี่ย
โชคดีครับพี่โชคดีนะ
โอ้โห เป็นไง อ๋อ
โอ๊ย
เห็นแล้วอยากเล่นจริงๆเนี่ย
หนูฟินตั้งแต่หนูขึ้นมามันก็ดูแบบว่า happy ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าพอเราอยู่ตรงจุดสูงสุดตรงเนี้ยมันมองเห็นความยิ่งใหญ่ของที่เนี่ยพี่ชีฟ
ครับ สวยงามมากเลยนะฮะขุนเขานี่เรียกว่าฮวงจุ้ยดีมากนะ
ที่สุดอ่ะแล้วมันเป็นน้ำอ่ะแต่ตอนเนี้ยหนูแบบอยากลงไปตรงนี้แล้วอ่ะ
ไปเลย
ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยวมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
แม่จะมาคอนโด แม่มา แม่มา เก็บของ เฮ้ย อุ้ยแม่ถึงปากซอยแล้ว เฮ้ยนั่งลิฟต์แล้ว เฮ้ย เก็บได้หมดเลยอ่ะ ดูห้องกว้างดีเนาะ
ชุดห้องนอนคลิก คิดเพื่อชีวิตคอนโด
จะลกอีกปะ ไม่เหลือ
Index Living Mall
มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุดคนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดู
สนับสนุนโดย True Leasing Greenery Resort Scenical World คุณเอี๊ยง คุณอ๋อ
ครับ
และคุณอาร์ม
ค่ะ
คุณอิฟ <laughs> สนุกสนานมาก
ครับ
เมื่อกี้เราผ่านสถานีที่เรียกว่า Tantrum Alley นะครับ
สนุกมาก
ที่ต้องโชว์เพราะว่าเป็นจุดเด่นของ Scenical World ที่นี่นะครับ อีกจุดหนึ่งคุณเอี๊ยงรู้ไหมที่ไหน
ที่ไหนฮะพี่
นี่เลย
โอ้
นี่แหละ
อ๋อที่ป้ายที่เราเข้ามาเลย
จุดสำคัญ
แสดงว่านี่พระเอก
จุดขาย
ครับ
จะมีอีกหลายจุด นี่ก็เป็นจุดขายสำคัญอีกจุดหนึ่ง
ครับ
มันเด่นมันดีกว่าชาวบ้านยังไง
คือมันเด่นมันดีตรงที่ว่าระยะทางมันเนี่ยคือเล่นเป็นห่วงยางคู่ก็คือเล่น 2 คนนะครับ
อ๋อสองคน
ก็จะเป็นเป็นสไลเดอร์แบบยาว
ยาวเลย
ใช่
โอ้ต้องใช้แรงดันน้ำเยอะนะ
ใช่ครับผม
เลื้อยเป็นอนาคอนด้าเลยนะหลายตัว
ถูกต้องด้วยครับแล้วก็จะมาตกลงตรงข้างหน้าเนี่ยครับ
อ๋อนี่เองชัดเจนโอ้อยากเล่นเลยมั้ยอ๋ออยากเล่นไหมไป
พี่
สองคนสองคน
อันนี้คือไม่ต้องใช้ห่วงยางใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ใช้เป็นแบบ body slide ครับ ใช้ตัวสไลด์ลง
body slide
body slide ครับผม
อยากสไลด์อ่ะ
อยากทุกที่เลยนะเนี่ย
ที่เห็นน้องเขาลงไปหน้าตาเขาดูฟินมากเลยอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าชาวต่างชาตินะคนไทยหน้าตาหล่อเชียว
เขาเรียกว่าไซโคลนครับมี3จุดนะ
ทางนี้ก็มีอีกทีนึงครับผม อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง
โอ้โหสวยงามสวยงามหล่อ ไปเลย อันนี้
ว้าว แต่อันนี้เป็นแบบเป็นเหมือนเป็นแบบถ้ำ
อันนี้มิติมืด
อันนี้มิติมืดอันนี้เป็นแบบสว่าง
หรือสว่าง อันนี้ไฮไลท์อันหนึ่งพี่
อันนี้ก็คืออันนี้ใช้ลูกยางได้
ตรงนี้เล่นสำหรับของสองคนพี่ชิป
สองคนอีกแล้ว
ใช้ห่วงยางครับตัวนี้
แบบว่ากอดกันลงไปได้ไหม
มันมีไหมผู้ชายกับผู้หญิงส่วนใหญ่หรือว่าผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงส่วนใหญ่ ทำไมถามเยอะจัง
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ครับผม
ถ้ามีความสุขอะไรทำเลยค่ะ
ถูกต้องนะครับนะฮะเขาเรียกว่าไซโคลนเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ไซโคลนก็แปลว่าพายุหมุนไงมันก็จะเป็นวงกตลงไปเรื่อยๆเรียกว่าไซโคลนพายุไซโคลนนะฮะถ้าเกิดในแถบอินเดียบังคลาเทศเรียกว่าไซโคลน
อ๋อ
เกิดเมืองไทยเรียกว่าไต้ฝุ่น
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดอเมริกาเรียกเฮอริเคน
อ๋อ
ยอดไหมล่ะ
นี่มันความรู้ล้วนๆเลยหนูยิ่งโง่อยู่
มาที่แล้วฉลาดเลยนะ
<laughs>
โซนอะไรฮะ
ตรงนี้เราอยู่โซน Life Park ครับผม
Life Park
Life Park
ที่ผมอยากจะแปลว่าไงรู้ไหมความเป็นความตายของชีวิตในการเล่น <laughs> Life and
แหม
Life Park
พี่ชิป
เพราะมันตื่นเต้นมาก
ใช่
ใช่
GX Wing เนี่ย
ครับ
เมื่อกี้เราไปดูมาแล้วไอ้นั่นจิบๆนะเพราะว่าคุณอาบอกว่าอันนี้โหดกว่าเยอะ
อันนี้ตัวไฮไลท์เลยครับ
เลยนะครับ
แต่ว่ามีคนไม่น้อยนะคะที่เขาเป็นคนที่ชอบความมันความเสียวแบบนี้
เลย
และอะดรีนาลีนแห่งความสุขมันจะหลั่งออกมา
คุณเอี๊ยงคุณอ๋อ
ค่ะ
สนุกสนาน
มากมายค่ะ
หลังจากที่ไปเล่นแบบเด็ก
ๆได้เหงื่อ
เรียกว่าปล่อยแกมาแล้ว คราวนี้นั่งรถจากรุ่นมาแค่ประมาณสักอาจจะว่า20 นาที
ค่ะ
โดยรถของ True Racing รถเบนซ์อย่างดีแบบสบายๆในที่สุดเราก็มาถึงดินแดนในฝันอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคนไทยรู้จักกันดี
ชอบมาก
พัฒนาการยาวไกลมากนะฮะตั้งมาในปี 2500 ตอนนี้ก็ 59 ปีแล้ว นั่นก็คือฟาร์มโชคชัยครับท่านผู้ชมครับไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเลยแนะนำวิทยากรพิเศษ
ค่ะ
ชื่อคุณอิ๋ม
ใช่ค่ะ
อิ๋มชื่อจริงชื่ออภิญญาไหปาโท
ค่ะ
นั่นชื่อแปลกนะครับเราชื่อเล่นชื่ออิ๋ม
ค่ะ
คนนี้ชื่ออ๋อคนนี้ชื่อเอียง ผมก็พาเราอีกแล้วครับ วันนี้เราเป็นพิธีกรตัวอเท่านั้นเลยนะครับมาที่ฟาร์มโชคชัยเนี่ยโอ้โหความรู้มากมายนะครับประวัติศาสตร์อย่างที่ว่าตั้งแต่ปี 2500 ดรโชคชัยบุรคุณนะฮะเป็นผู้ก่อตั้งเป็นนักสัตวบาลเป็นคนที่คิดฝันตลอดเวลาว่าโตขึ้นจะต้องเป็นคาวบอยให้ได้ ไม่ใช่ตัวเองเป็นคาวบอยอย่างเดียววันนี้สร้าง cowgirl ขึ้นมาแล้วน้องอิ๋มมันมีร้านเรียกอะไร Umm Milk Umm Milk
ใช่ชอบมากเลยอ่ะ
มันมาที่มาที่ไปไงคำว่าอึม
ผมเคยดูคุณโชคเนี่ยออกช่อง 3นี่แหละ
ว่าไง
เขาก็บอกว่าทำไมตั้งชื่ออึมมิวผมถ้าพูดผิดแย้งเลยนะบอกว่าชิมนมเนี่ยไอศครีมเนี่ย เนี่ยเขาก็เลยตั้งชื่อ Umm Milk
อร่อยเนาะ
กินแล้วมันฟินนะมันอร่อย
จนป่านนี้ยังกินนมอยู่ไหมเนี่ย
ทุกวันแน่เลย
ก็กินทุกแน่นะทำงานที่นี่ทำงานนานหรือยังฮะ กี่ปีแล้ว
ประมาณเกือบ2 ปีค่ะ
เกือบ2 ปีนะโอ้ cowgirl รุ่นใหม่
ครับ
ค่ะ
เท่มากเลยพี่เท่
เขาบอกว่าเก่งแต่งชุดนี้ได้เนี่ยไม่ธรรมดาใช่ไหมคุณเอง
ถูกต้อง
ต้องผ่านการฝึกฝน
ผมเคยมาเมื่อประมาณเกือบ10 ปีแล้ว มาทัวร์ข้างใน
ก็สีนี้แหละ
ผมประทับใจมากชุดนี้เลยแบบนี้เลย
ซักหรือยังคะชุด
ซักแล้วค่ะ
10 ปีมาแล้วเนี่ย
เหรอ
ก็คือดูเท่ไงพี่ชิดดูแข็งแรงเพราะว่าด้วยหมวกด้วยเนี่ยบูท
เท่จริงๆนะเท่เท่เท่คุณดี
ดูคาร์บอยอ่ะ
คาร์บอยวันนี้เราพูดถึงคนรุ่นใหม่พูดถึงวัวพันธุ์เนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกพันธุ์วัวอะไรฮะวัว
อันนี้เป็นโชคชัยฟรีเชียนค่ะ
โชคชัยฟรีเชียน
ค่ะ
ทำไมถึงใช้ว่าโชคชัยได้
เพราะว่าอันนี้ก็คือเรามีการพัฒนาสายพันธุ์แล้วถ้าเป็นสายพันธุ์อย่างโฮลสไตน์ฟรีเชียนอันนี้ให้ปริมาณน้ำนมสูงแต่ว่าสภาพอากาศเขาจะอยู่ในเขตหนาวไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้
เอาเหรอ
อันนี้ก็คือเรามีการนำมาผสมกับโคในแถบเอเชียของเรา
นี่เขาจะพูดว่าอะไรเนี่ย
เขาจะพูดว่า
ขออาหารนม น่ารักมากนะท่านผู้ชม
น่ารักมาก
มันมีอายุอะไรครับอายุของวัวเนี่ย
ตัวนี้รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่แล้วเหรอ
1 เดือนค่ะ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
แล้วตัวเล็กลง
อันนี้รุ่นเล็ก2 สัปดาห์ค่ะ
เหรอ
ตายแล้วยังเบบีอยู่เลยอ่ะ
เราสอนให้มันฉกกระเป๋าเงินด้วยเหรอเนี่ย เนี่ยมันพยายามฉกกระเป๋าตังค์ผมนั่นแหละ มีเรื่องน่าสนใจคุณอ๋อเห็นโคแล้วนึกถึงต้นกำเนิดของเขาเรียกว่าทำโคหลอดแก้วตัวแรกของเมืองไทยเลยนะ
เหรอคะ
เมื่อปี 2528
ค่ะ
ผสมพัฒนาพันธุ์เนี่ยเรียกฝากตัวอ่อน จากตัวหนึ่งไปที่แม่โคตัวหนึ่งได้มาชื่อ วัวนำโชค
ก็คือของที่นี่
เมื่อปี 2528 โอ้โหนี่อันนี้มันนำโชคแล้วดังใหญ่มากเลยฮะมันเป็นความสำเร็จ
วิ่งอยู่เลยอ่ะยังแบบ
เกิดได้ยัง
เกิดแล้ว
2528 นะครับ แล้วความจริงเนี่ยธุรกิจของฟาร์มโชคชัยเนี่ยมีที่มาที่ไปน่าสนใจมากนะ
ดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว
แม่จะมาคอนโด แม่มา เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเก็บได้หมดเลยอะดูกว้างดีเนอะ
ชุดห้องนอนคลิกคิดเพื่อชีวิตคอนโด
แม่ไม่มาอ้าว
Index Living Mall
มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว การเดินทางไม่เคยสิ้นสุด คนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดู
สนับสนุนโดย True Leasing Greenery Resort Scenical World อันนี้เขาเรียกว่าสถานีป้อนนมลูกโคใช่ไหมฮะ
ป้อนนม
ค่ะ
ป้อนนมลูกโคตอนนี้มี
ใช่ค่ะ
พอจะจำได้ว่ามีโคพันเนื้อพันนมกี่ตัวอะไรยังไง
ตอนนี้มีเฉพาะโคนมค่ะ
โคนมแล้วนะ
ค่ะรวมๆแล้วประมาณ 3,000 ตัว
โอ้ทำไมมันจะกินเนื้อผมเนี่ย
ก็
3,000 กว่าตัวเหรอ
ไม่ใช่ขยับออกมาอีกได้
ใช่ค่ะจะมีทั้งเป็นอนุบาลแบบนี้ค่ะ
โอ้ อนุบาลเหรอฮะ
แล้วก็อยู่ในช่วงโครุ่นโคหย่านม
อ๋อ
รีดนมด้วยค่ะ
โอ้เมื่อก่อนนี่เคยทำโคเนื้อนะครับแต่ก็บอก
ครับ
ค่ะ
ตลาดผันผวนดร.โชคเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะทำธุรกิจเกษตรให้ครบวงจรเนี่ยต้องทำทั้งโคเนื้อโคนมทำนมพาสเจอไรส์จิปาถะนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็หันมาเอาดีทางการก็เรียกว่าพัฒนาสายพันธุ์โคนม
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีผลิตภัณฑ์นมอย่างเนี่ยนะที่เขาทำประจำนะครับมีกิจการของโชคชัยฟาร์มอีกหลายอย่างนะไม่ใช่แค่เลี้ยงวัวเท่านั้นนะฮะ
นี่แหละ ครับ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ข้างในด้วยพี่
มีอีกเยอะแยะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเพราะแค่ตอนแรกก็หมดเวลาแล้วเนี่ย
ครับ เนี่ยให้คุณ
มากกว่าเที่ยวนี่ต้องได้สาระเยอะหน่อยนะ
ครับ
มันจะได้มากกว่าเที่ยว <laughs> คุณเอี๊ยะนี่ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้คุณโชคบุญกุลนะ
ชอบมากเลยผม
อ๋อชอบหนู
โอ้วิสัย
ชอบมาก
ก็ชอบค่ะ
ชอบวิธีคิดใช่ครับใช่ครับ
ทัศน์สุดยอด นะฮะ ผมก็มาที่เนี่ยครั้งสุดท้ายประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วมั้ง เอ๊ะมาสุดท้ายเมื่อไหร่
<laughs> ใกล้ๆผม ประมาณ8-9 ปี
8-9 ปี
ครับ
ณวันนั้นกับวันนี้ต่างกันสิ้นเชิงแล้วนะ
โหต่างกันพี่
น้องอิ๋มบอกว่าเนี่ย นี่ก็ตึกใหม่
ครับ
ชื่อตึกอาชาใน
ตึกม้าอาชา
อืม
ตึกม้าอาชาในเลยนะ
ไนยค่ะ
ครับ
เขาไว้ทำอะไรลูก
ใช่ค่ะ อันนี้ด้านในเป็นโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมค่ะ
มีอะไรบ้างผลิตภัณฑ์นมที่
มีนมสดพาสเจอไรส์ไอศครีมทอฟฟี่นมนมอัด
โอ้
อืม
เม็ด
หนูชอบกิน
โอ้โห
นม 0% แลคโตสนะคะแล้วก็มีไอศครีมแอร์มิล
ค่ะ
จะไม่หวั่นไหวอย่างนี้นะ
เยอะอ่ะพี่
กินแต่ไอติมผมชอบไอติมนะไอศครีมเนี่ย
หนูก็ชอบค่ะ
แล้วคนไทยเก่งนะทุกวันนี้
ครับ
บางทีเราโทษทีนะฮะ
รสชาติเนียนนุ่มมาก
ไอติมที่แพงในเมืองนอกเนี่ย
จริง
เมืองไทยทำได้นะ
ใช่ใช่
ถูกด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ
ลองชิมนมโชคชัยดูก็ได้
ครับ
อันนี้ Made in Thailand
อย่าเรียกว่าชิมกินทุกอาทิตย์
เราภูมิใจพูดที่เลยเหรอถึงได้อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรง
นี่ค่ะมาจากฟาร์มโชคชัยทั้งนั้นเลย
นะ เมื่อกี้เราพูดถึงพัฒนาการของโชคชัยฟาร์มนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ปี 1,000 ถึงว่า 2,500 นะฮะนี่เมื่อก่อนนี้ก็เคยเป็นโรงงานใหญ่นะ
957 ครับ
แต่ตอนนี้ก็ขายกิจการบางส่วนไปแล้วเพราะว่าช่วงนั้นเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
ใช่ใช่ใช่
ทำให้ฟาร์มโชคชัยที่ผลิตนมโชคชัยตอนนั้นเนี่ยปี 2,500 เท่าไหร่ลูก
ครับ 37
37ค่ะ
2537ก็ขายกิจการนั้นไป
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ก็มาทำเรื่องของโคนมนะฮะเรื่องของพาสเจอไรส์เหมือนกันมีบ้างอย่างกับผลิตภัณฑ์ที่น้องอิ๋มเล่าให้ฟังนั่นนะครับ
ครับ
คุณอิ๋มพารามาเห็นป้ายนี้เอียง
ครับ
ผมสนใจมากเลย
ครับ
คำว่าซูเปอร์เนี่ยวันนี้เรามี3ซูเปอร์นะ
โห
ซูเปอร์อ
เลยเหรอ
ซูเปอร์เอียงซูเปอร์อิ๋ม <laughs> ซูเปอร์อ๋อมันคืออะไรฮะซูเปอร์เนี่ย
อันนี้ก็คือที่มากว่าจะได้ผลิตภัณฑ์นม ก็คืออันนี้จุดแรกคือ super gene
super gene
จีนคือยีนพันธุกรรม
ใช่ค่ะอันนี้คือพันธุกรรม
ครับ
ถ้าน้ำนมจะดีแน่นอนว่าพันธุ์
ต้องดี
ต้องดี
แม่พันธุ์ต้องดี
แล้วก็แม่พันธุ์ก็จะต้องดีด้วยถ้าเลี้ยงดูแม่พันธุ์ดีสายพันธุ์ดีส่งผลเป็นน้ำนมคุณภาพเยี่ยมก็คือ super milk
super milk
ใช่ค่ะ
จาก super gene เป็น super milk
super gene super cow แล้วก็ super milk
super cow ก็มี super girl ด้วยนะ
super
super girl หวังว่ามันเป็นวิสัยทัศน์คุณโชคนะในการสร้างคนเพราะว่าตอนเราเดินมาเห็นไหม
ครับ
ปรัชญาขององค์กรเนี่ยมีเรื่องการสร้างคนเป็นหลักนะสร้างต่อเนื่องเห็นว่าตัวนี้คุณเอียง
ครับพี่
สร้างคนรุ่นใหม่นะ
ครับ
คือน้องปราบ
อ๋อใช่
ตัวนี้กำลังฝึกงาน
ตามไอจีอยู่นะของคุณสู่ขวัญ
บุรคุณนี่แหละนะฮะเป็นลูกชายคุณสู่ขวัญตัวนิดเดียว
ผมเห็นในไอจีผมเห็นในไอจี
เลยนะ
ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่แต่งตัวแบบว่า
กี่ขวบแล้วรู้ไหมอายุสักเท่าไหร่
ประมาณเนี้ย
เล็กเองนะ
ตอนนี้
เหรอ
โตแล้วนะ
ผมดูแต่ในรูปไงฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับมีอะไรจุดให้ดูคุณอิมพาไปดูต่อครับ
ค่ะ
คุณเอียงครับตอนนี้เราเข้ามารอดูการโชว์โค
โชว์โค
โชว์โค
เหมือนย้อนเวลาพี่ผมเคยมานั่งตรงนี้ครั้งหนึ่ง
เหรอ
เฮ้ยพี่ผมแทรกความรู้สึกนิดนึงนะ
ว่า
ครั้งหนึ่งเมื่อ9 ปีที่แล้วใช่ไหมมายังมีความสุขครั้งนี้ผมก็มีความสุขเหมือนกัน
เนาะทั้งที่กลิ่นวัวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
คือมันบางทีมันระลึกถึงความหลังนะว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาแล้วเราได้ความสุขแบบไหนได้ความรู้แบบไหน
ได้ความสุข
ครั้งนี้ผมก็จะได้ความรู้อีก
แต่น่าสงสารนะเป็นโคที่เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ผสมโดยตรงนะ ไม่ใช่ผสมโดยตรงคุณอ๋อ
ค่ะ
เพราะการฉีดน้ำเชื้อเข้าไป
ตอนนี้หนูกำลังอึ้งแล้วก็ทึ่งแล้วก็เสียว
ทำไมต้องเสียวด้วยล่ะ
มัน Amazing ไม่เคยเห็นวัวตัวใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้ก่อนที่จะดูวัวนี่เขามีคำพูดนี้ด้วยฮะ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทำไมล่ะคุณอิ๋ว
เป็นยังไงอะคะ
เพราะว่าเราอันนี้คือการให้ความรู้เชิงเกษตร
ค่ะ
เราไม่ได้มีประสงค์อื่นเพราะว่าเรามีการนำพ่อพันธุ์โคมาพบเจอกับแม่โคตัวเมียล่อให้เกิดอารมณ์
ธรรมชาติ
อ๋อเหรอ
เป็นธรรมชาติ
เป็นการกระตุ้นเขา
เป็นการกระตุ้น
นี่เป็นความละเอียดอ่อนของคนตั้งนะ คุณมองทุกอย่างเป็นวิชาการต้องบอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมาแล้ววันนี้มีตัวผู้มาใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้นะ
ตัวผู้ตัวนี้โคที่จะให้น้ำนมคือตัวเมียเท่านั้น
อ๋อ
แล้วก่อนที่ตัวเมียเขาจะมีน้ำนมต้องตั้งท้องคลอดลูกก่อน
กี่เดือน
ตั้งท้องประมาณ9 เดือนค่ะ
เท่าคนเลยเหรอ
เท่ากับคน
คุณหนิมเขาจะมีโอกาสได้เจอกับตัวเมียบ้างไหมคะตัวผู้เนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่มีโอกาสได้เจอเลย
ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย
น่าสงสาร
หรอ
โอ้แต่สวยมากนี่อันนี้พันธุ์อะไรอันนี้พันธุ์อะไร
อันนี้เป็นโชคชัยฟรีเชียนก็มีเลือดผสมของโฮสไตน์ฟรีเชียนตัวนี้ชื่อเปาตอนมีเลือดของโฮสไตน์ฟรีเชียนเนี่ยประมาณ 87%
โฮสไตน์ฟรีเชียนเนี่ย original มาจากที่ประเทศอะไรอะ
เนเธอร์แลนด์ค่ะ
เนเธอร์แลนด์
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะ
ตัวใหญ่กำยำมากเลยอ่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเขานำเข้ามาเป็นพันตัวนะในอดีตนะฮะแต่ตอนนี้ก็สามารถพัฒนาสายพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ก็เป็นของโชคชัยเองนะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับน้ำหนักตัวประมาณเกือบตันก็แล้วนะ 910 กิโล
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญ
ครับ
สังเกตที่อัณฑะของเขานะคะอัณฑะเนี่ยอายุตั้งแต่ 1 ปีครึ่งขึ้นไป
ค่ะ
ควรมีความยาวประมาณ 31ถึง32 เซนติเมตร
โอ้คุณพระเท่ากับ1 ฟุตทีเดียว
นี่ก็แสดงว่าเขาสามารถผลิตอสุจิได้ในปริมาณมาก
โอ้มันเกือบมะพร้าวแล้วนะ ใหญ่โตมากแต่สวยงามนะเอียงรู้ไหม
ครับ
เมื่อโดยเฉลี่ยเนี่ยวัวแต่ละตัวให้นมวันละกี่กิโล
กี่กิโลเลย
ต่อวันเลยอ่ะ
ครับ
ลิตรหรือกิโล
เป็นลิตรเป็นลิตร
เป็นกิโลกรัม
กิโลกรัม
ค่ะเป็นกิโลกรัม
เท่าไหร่ครับพี่
เท่าไหร่
ประมาณ 18 กิโลกรัม
โดยเฉลี่ยนะ
ต่อตัว
ต่อตัว
บอกบางวันเนี่ยบางตัวอาจจะได้ถึง 40 กิโลกรัมใช่เหรอ
ใช่ค่ะถ้าคลอดใหม่ๆก็เหมือนเวลาที่แม่คลอดลูกใหม่ๆก็จะเยอะใช่ไหมคะน้ำนมเหมือนกันค่ะอันนี้เหมือนกัน
อันนี้เป็นแค่สาธิตวิธีการรีดแบบเก่านะ
ครับพี่
ทุกวันนี้ฟาร์มโชคชัยไม่ได้ใช้วิธีนี้แล้ว
ใช้เครื่อง
เป็นฟาร์มที่ทันสมัยเห็นหลอดทั้งหลายเนี่ยฮะดูตรงเข้าไปนู่นเลยฮะจากเวลา 30 นาทีที่เราใช้มือเนี่ยทุกวันนี้ 7 นาทีเรียบร้อย
7 นาที
ต่อ
นี่แบบที่เราเห็นวิ่งวิ่งใช่ไหมคะ
ตัว
ใช่ค่ะนี่เป็นรีดด้วยเครื่อง
แล้วก็รีดทีนึงได้หลายตัวด้วยเสียบปั๊บไปรีดอุ่นได้เลยไม่ต้องมานั่ง นะฮะ
แต่ก็ถือว่าหนึ่งให้ผลผลิตที่เร็วขึ้นสะอาดด้วย
ใช่ค่ะระบบนี้ก็คือเราจะมุ่งเน้นไปที่ความสะอาดปลอดภัย
ชุดเรี่ยวแรงก้าวไป แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุดคนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
แม่จะมาคอนโด
แม่มา เฮ้ย
โอ้เฮ้ยเก็บได้หมดเลยอะ
ดูกว้างดีเนอะ
ชุดห้องนอนคลิกคิดเพื่อชีวิตคอนโด
แม่ไม่มา
อ้าว
Index Living Mall
มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว